โซนสุขภาพใจในวันนี้นะคะโบตันเชื่อว่าหลายๆคนต้องเผชิญกับภาวะความเครียดนะคะวันนี้โบตันมีเทคนิคลดความเครียดมาฝากกับทุกคนใช้ได้กับทุกเพศและทุกวัยค่ะจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันค่ะ โดยเราได้รับเกียรติจากนายแพทย์อภิชาติจริยาวิลาสจิตแพทย์และโฆษกกรมสุขภาพจิตจะมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ และวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาที่ทุกคนนั้นเป็นกันเยอะมากในสังคมทุกวันนี้นะคะนั่นก็คือปัญหาเรื่องของความเครียดค่ะตอนนี้เราอยู่กับคุณหมอท็อปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
โอ้คุณหมอคะทุกวันนี้สังคมนะคะค่อนข้างเครียดมากดูจากท้องถนนก็รู้แล้วว่าหลายๆคนขับรถกันเคร่งเครียดเร่งรีบความเครียดเนี่ยมันมีสาเหตุจากอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวต้องบอกก่อนความเครียดคืออะไรก่อนอันนี้สำคัญนะครับจริงๆความเครียดเนี่ยมันคือความรู้สึกด้านลบนะครับจริงๆเนี่ยถ้าเราลงไปเจาะลึกแต่ละคนว่าเครียดของแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีความไม่เหมือนกัน เครียดบางคนจะเหมือนเป็นกังวลบางคนเป็นเศร้าบางคนเป็นหงุดหงิดเป็นความไม่พอใจเป็นโกรธอะไร มันมีความผสมกันได้หลายอย่าง แล้วก็แต่ละคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ตรงกันซะทีเดียวนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าความเครียดเนี่ยคืออารมณ์รวมๆที่สมองของมนุษย์เนี่ยผลิตขึ้นมาเวลาเราเจอเรื่องไม่โอเค
อื
ดังนั้นถามว่าความเครียดเนี่ยมันเจอได้ในคนปกติไหมหมอบอกเลยว่าคนปกติต้องมีเครียดต้องมีความเครียดถ้าเกิดใครบอกเกิดมาหนูไม่เคยเครียดสักครั้งเครียดเป็นยังไงอันนั้นต้องหาหมอจ้ะ
ม
อ๋อ
อันนั้นมีปัญหาสมองแล้วอันนั้นมีปัญหาสมอง
ครับ <laughs> คือแบบว่ามีแต่ความสุขตลอดงี้ไม่ได้ครั่บ
ไม่ใช ครับเพราะว่าสมองของคนเราเนี่ยจริงๆมันมีการผลิตออกมาเพื่อความเครียดเหล่านี้เพื่อให้เราปลอดภัยนะจริงๆคือสิ่งมีชีวิตเนี่ยถ้าสิ่งมีชีวิตไม่มีการเกิดความเครียดเกิดขึ้นนะครับอาจจะสูญพันธุ์ได้เลยเพราะว่า เวลาที่เราสิ่งมีชีวิตเนี่ยไปเจอเรื่องที่มันทุกข์กายอย่างเช่นถ้าเราแบบเจอฟ้าผ่าเจองูเจอเสือเงี้ยเราก็ไม่รู้สึกเครียดไม่รู้สึกอะไรเลยอย่างเงี้ยโอ๊ยงูมาก็ไปเล่นกับงูก็ตายหมดถูกไหม
เออ อ๋อมีความสุขที่เห็นงูอะไรเงี้ยแล้วเข้าไป่ลูบหัวงูอะไรเงี้ยงูฉกตาย
ใช ใช่ไฟ ใช่ไฟป่ามาก็วิ่งเข้ากองไฟก็ตายหมดใช่ไหมครับ
เออ อ๋อโอ้
อันนั้นสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็จะเกิดความเครียดเราเจอเรื่องที่อันตรายหรือว่าเรื่องไม่
ครับ
อืม
สบายกายในสมัยก่อนนะก็จะมีการหลีกเลี่ยงรวมถึงปัจจุบันเราก็เจอว่ามันไม่ใช่กายอย่างเดียวมันก็เรื่องของใจด้วยผิดหวังไม่สมหวังมันเจออยู่แล้วมันอยู่กับตรงนี้มันกดดันมันเครียดมันบั่นทอนมากๆเราก็อยากจะหนีออกมาเพราะว่าสมองมันสั่งให้เกิดความเครียดเพื่อให้เราหลีกเลี่ยงหรือแก้ไขปรับปรุงนะครับดังนั้น
ค่ะ อืม อื ม
อ่ะฟังถึงตรงนี้แล้วท่านผู้ชมก็จะรู้สึกว่าความเครียดมันคือความปกติของมนุษย์แหละเวลาเจอเรื่อง ไม่โอเคต่อกายหรือใจสมองมันสั่งให้เรารู้สึกเพื่อให้เราหลีกเลี่ยงหลีกหนีหรือแก้ไขนะครับอันนั้นสิ่งมีชีวิตเราก็วิวัฒนาการได้ หนีรอดจากอันตรายมาได้เกิดสิ่งประดิษฐ์อะไรมากมายเพราะอะไรเพราะเราเครียดอ่ะ เราอยู่กลางคืนแล้วไม่มีแสงไฟเราทำอะไรได้ไม่เท่าไหร่มนุษย์ก็สร้างหลอดไฟผลิตหาคำเข้าใจเรื่องไฟฟ้าหรือสุขภาพไม่ดีก็หาข้อมูลทางการแพทย์เหล่านี้เกิดจากความเครียดมันผลักดันนะครับดังนั้นบางทีความเครียดก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวเสมอไปนะครับจริงๆมันเหมือนสัญญาณเตือนแหละนะครับดังนั้นถ้าเรามีอยู่ในระดับพอดีเราก็อาจจะไม่เป็นไรนะครับความเครียดบางอย่างถือว่าเป็นความเครียดที่ดีด้วยซ้ำอย่างเช่นเป็นแรงผลักดันให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องแบบพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นนะครับพัฒนาตัวเองให้ทำนู่นทำนี่ได้ดีขึ้นแต่ปัญหาจะเกิดทันทีถ้าเกิดความเครียดเนี้ยมันล้ำเส้นไป
ครับ ครับ
มันก็จะเกิดกลายเป็นว่ามันเครียดเยอะเกินไปมันจะเรียกว่าความเครียดที่ไม่ดีละ
ครับ
ค่ะ
ความเครียดที่ไม่ดีเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อหลายอย่างมากเพราะว่าความเครียดถ้ามันเป็นไม่ดีมันจะเกิดความเศร้าความกังวลที่มันเยอะเนี่ยมันจะคุกคามนะครับแล้วอาจจะส่งผลต่อกายต่อใจได้นะครับเดี๋ยวหมอแยกให้ฟังว่าเป็นยังไงความเครียดเนี่ยถ้ามันเริ่มไม่ดีเนี่ยมันจะแบ่งเป็นหลายระดับนะครับถ้าเกิดว่าระดับอ่อนๆหน่อยเนี่ยความเครียดที่มันเกินเบอร์ปุ๊บเนี่ยมันจะส่งผลละมันทำให้เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ
อืม
รู้สึกหดหู่รู้สึกว่าความชื่นชอบชื่นชมคือความ enjoy กับสิ่งต่างๆมันเริ่มลดลงนะครับความสัมพันธ์กับคนอื่นมันก็อาจจะเริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะเรามีความเครียดอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่อยากจะคุยกับใครการเข้าสังคมก็จะแย่ลงการตัดสินใจการทำงานการใช้ชีวิตมันก็จะแย่ลงนะครับแต่ถ้าเกิดมันระดับมากเข้าไปอีกระดับกลางๆแล้วเนี่ยความเครียดเหล่านั้นอาจส่งผลต่อสุขภาพกายเยอะเลยอย่างเช่นนอนไม่หลับ
ค่ะ ค่ะ อืม
หรือบางคนตรงข้ามกลายเป็นนอนมากเกินเหตุ
ค่ะ
นอนเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ค่ะ
บางคนกินไม่ได้ผอมลงมันเครียดจนกินไม่ได้ใช่ไหมบางคนตรงข้ามคือกินมากขึ้นน้ำหนักขึ้นก็ได้นะครับมากกว่านั้นก็จะมีปัญหาเรื่องของสมาธิไม่ดีความมั่นใจตัวเองลดลงความสามารถในการทำงานการเรียนมันจะเห็นปัญหาชัดขึ้นถ้าความเครียดมันสะสมจนรุนแรงหนักๆเลยบางทีเครียดมากอาจจะอยากตายอยากฆ่าตัวตายอย่างเงี้ยบางทีเราก็เห็นบางคนบอกอารมณ์ชั่ววูบหรือบางคนก็อาจจะไม่ใช่ชั่ววูบแบบคิดมากจนคิดไม่ออกแล้วอะ
ครับ ครับ อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
ก็เลยไปฆ่าตัวตายเพราะมันแบบไม่รู้ทำยังไงดีอย่างเงี้ยก็เกิดความเสี่ยงหลายอย่างเห็นไหมครับว่าถ้ามันมีตั้งแต่น้อยหยัดมากก็เกิดปัญหา
ครับแล้วอย่างบางคนเนี่ยเครียดจนแบบถึงกับอาเจียนออกมามีไหมครับ
มีครับดังนั้นเนี่ยมันมีทางเดินอาหารมันจะมีการผิดปกติค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเครียดเนี่ยมันมีได้ออกมาทั้งทางกายทางอารมณ์แล้วก็ทางพฤติกรรมการใช้ชีวิตนะครับดังนั้นถ้าถามว่าเราจะดูได้ยังไงว่ามันเริ่มมากเกินเหตุแล้วเอาง่ายๆว่าความเครียดนั้นมันส่งผลต่อกายการใช้ชีวิตการทำงานการเรียนหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้ามันเริ่มส่งผลแล้วล่ะมันเริ่มทำให้รวนเริ่มทะเลาะกับชาวบ้านแล้วเริ่มไม่อยากคุยกับใครละเริ่มมีสุขภาพกายมีปัญหาละเหล่านี้ให้สังเกตว่าความเครียดอาจจะเกินปกติแล้วนะครับแต่ก็ไม่ต้องรอจนโอ้โหแบบอาเจียนเป็นเลือดหรือ
<chuckles>
ท้องเสียทั้งวันหรือแบบนอน
ครับ
ค่ะค่ะ
ไม่ได้จนแบบต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับอันนั้นก็เยอะไป รู้สึกว่าไม่โอเคต้องปรึกษาละ
อาๆ
อืม
หาคนปรึกษา
ก็ต้องไปหาคุณหมอแล้วนะครับอืม
ค่ะ ใช่ทีนี้คุณหมอบอกว่าอะโอเคมีความเครียดถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันถ้าเกิดว่าอยู่ในระดับที่เหมาะสมอย่างเช่นกลัวไฟไหม้
อ่า
กลัวงูอะไรอย่างเงี้ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ทีนี้พอเครียดมากไปก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีแล้วเรามีวิธีสังเกตยังไงบ้างคะคุณผู้ชมอาจจะบอกเฮ้ยแล้วตอนเนี้ยฉันเครียดหรือยังสรุปฉันไม่รู้ตัวเองแล้วว่าฉันเครียดมากไปหรือยังเราจะต้องสังเกตตัวเองไงคะ
ค่ะ อ่า อ่ะก็อย่างที่หมอบอกไปมันจะส่งผลต่อร่างกายนะครับเราก็ร่างกายพฤติกรรมอาการอารมณ์ต่างๆเอาวิธีการสังเกตเบื้องต้นกันละกันถ้าเกิดว่าเป็นอาการทางกายเนี่ยต้องบอกก่อนเวลาความเครียดมันอยู่นานๆนะครับร่างกายมันจะมีการผลิตฮอร์โมนความเครียดออกมาซึ่งฮอร์โมนความเครียดเนี่ยทำให้ร่างกายมันทำงานรวนนะครับไอ้ที่ตั้งแต่หัวจดเท้ามีหมดเลยผมร่วงกว่าปกติหรือเปล่า
ครับ
เนาะผมอาจจะมีผมมันแห้งหรือเปล่านะครับหรืออาจจะมีเรื่องความจำไม่ดีหรือเปล่า เพราะว่าฮอร์โมนความเครียดออกมาทำให้ความจำมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่สมาธิไม่ดีอาจจะเริ่มมีของระบบไหลเวียนโลหิตมีปัญหาบางคนมีปวดหัว เวลาเราเกิดความเครียดนานๆเนี่ยก็หลอดเลือดมันก็อาจจะมีการหดเกร็งตัวเยอะการสูบฉีดเลือดมันแรงความดันขึ้นมีปัญหาโรคหัวใจอย่างเงี้ยทางเดินอาหารเนี่ยลำไส้มันมีการเคลื่อนไหวผิดปกติได้บางทีทำงานมากไปท้องเสียทำงานน้อยไปเป็นท้องผูกอย่างเงี้ยหรือมันเดี๋ยวผูกเดี๋ยวเสียผูกเดี๋ยวเสียมันลำไส้แปรปรวนกรดไหลย้อนโรคกระเพาะอย่างเงี้ยมาจากฮอร์โมนความเครียดได้หมดเลยนะครับ
นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับก็ได้นอน
แล้วแบบผิวพรรณอะไรอย่างงี้นะครับ
ผิวพรรณก็แห้ง
อ้อ
ระบบภูมิคุ้มกันก็แย่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาระบบภูมิคุ้มกันมีปัญหามันโดนความฮอร์โมนความเครียดนานๆนะฮะก็จะเกิดปัญหาเรื่องภูมิคุ้มกันแย่ลงไม่สบายง่ายขึ้นติดเชื้อช่วงโควิดเนี่ยชัดเจนใครยิ่งเครียดยิ่งติดง่ายขึ้นนะครับ
ครับ อืมๆครับใช่ครับ
ใช่
หรือคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยกลายเป็นอาการหนักขึ้นลุกลามเร็วขึ้นการรักษายากขึ้นเห็นมันเป็นทั้งล่างเลยดังนั้นถ้าเกิดมีอาการทางกายอะไรที่มันรบกวนแต่ว่าอาจจะบางคนไม่ถึงรอเป็นมะเร็งนะครับอย่างเช่นมันปวดมันเมื่อยออฟฟิศซินโดรมอาจจะเป็นสัญญาณละนะครับเพราะกล้ามเนื้อมันเกิดการเกร็งตัวส่วนของเรื่องของอารมณ์ถ้ารู้สึกว่าอารมณ์มันหงุดหงิดมันเศร้ามันเสียอารมณ์อะไรก็ตามที่มันด้านลบแล้วมันเริ่มสลัดยาก
อา
มันเริ่มสลัดยากก็ถือว่าอาจจะเครียดเกินไปละ
ค่ะ
แล้วก็ความสัมพันธ์การเรียนแล้วก็การใช้ชีวิตถ้าเริ่มมัน drop ลงอ่ะงานแย่ลงเรียนแย่ลงความสัมพันธ์คนอื่นมันดู
แย่ลงไปหมด
แย่ลงอ่ะไม่อยากคุยกับใครหรือ
ประสิทธิภาพการทำงานการเรียนลด่ลงด้วยอืม
ใช ใช่ทะเลาะกับชาวบ้านมากขึ้นอย่างเงี้ย
แล้วในเรื่องของสามีภรรยานี่อาจจะเรื่องของอะไรเรื่องบนเตียงด้วยใช่ไหมครับคุณหมอ
ก็เป็นสัญญาณ ใช่เซ็กก็จะแย่ลง
อ้อเซ็กซ์ก็จะแย่ลงไปด้วยเนาะโอ้โฮนี่ก็สำคัญนะสำหรับคนที่มีเป็นครอบครัวนะครับ
ใช่
ใช่อาทีนี้มีวิธีการสังเกตแล้วว่าโอเคเรารู้ตัวแล้วว่าเนี่ยเราเครียดมากเกินไปแล้วแหละคุณผู้ชมบอกว่าเฮ้ยฉันรู้ตัวแล้วแต่ทีนี้ฉันหนีออกจาก สถานการณ์นั้นไม่ได้เพราะคุณหมอบอกว่าการเครียดนั่นคือเตือนให้เราหนีจากสถานการณ์นั้นแต่
อืม
หนีต้องบอก
ดันเราหนีไม่ได้
ต้องเผชิญ
ว่าหนีหรือแก้ไข
หนีหรือแก้ไขแต่มันด้านหนีไม่ได้แก้ไขไม่ได้เพราะว่ามันเกิดขึ้นจากคนรอบตัวปัจจัยอื่นที่เรา
อา
control ไม่ได้ทีนี้เราจะต้องทำยังไงดีจัดการตัวเองยังไงดีให้เราหนีจากความเครียดที่มันเกินไป
แล้วต้องเผชิญกับมันนะครับ
คือจริงๆต้องบอกว่าบางทีก็เห็นใจนะครับเพราะว่าคนมาปรึกษาเรื่องบางเรื่องเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้เป็นคนทำเลยอ่ะก็มีเยอะนะครับแต่ว่าดังนั้นเนี่ยเราก็คงจะต้องมาหาก่อนว่าอะไรสาเหตุทำให้เกิดความเครียด
ครับ
ค่ะ
เพราะบางคนเนี่ยบางทีเกิดความเครียดเราจะรู้ว่าเราเครียดอะแต่เราลืมนึกว่าสาเหตุความเครียดจริงๆคืออะไรนะ เราลองเอาแนะนำว่าใช้เทคนิคในการจด
ครับ
นะครับจดลงกระดาษจะดีกว่าเพราะบางทีการคิดวนเนี่ยวนอยู่ในหัวบ่อยๆเนี่ยมันจะคิดซ้
อืม อื ม
อ
อ๋อ
ำแล้วบางทีมันคิดไม่หลุดนะครับดังนั้น
า ครับ อืม
การจดเนี่ยมันช่วยการทำให้สมองเนี่ยได้มีการเรียบเรียง
ครับ
ค่ะ
ดีกว่าดังนั้นหาเลยว่าตอนนี้อาการของเรามีอะไรบ้าง
อา
พฤติกรรมเรามีปัญหาอะไรบ้างร่างกายเรามีอะไรบ้าง
ครับ
นะครับความสัมพันธ์ชาวบ้านมีอะไรบ้างการทำงานมีอะไรบ้าง
อืม
บอกก่อนปัญหาคืออะไร
ครับ
บอกว่าอาการมีอะไรแล้วก็ดูซิว่าปัญหาคืออะไรปัญหาคือที่บ้านหรือเปล่าเครียดกับแม่หรือเปล่ามีปัญหากับหัวหน้างานหรือเปล่ามีปัญหากับลูกค้าหรือเปล่ามีปัญหากับแฟนหรือเปล่าไล่มาทีละอย่างมีปัญหาใครแล้วก็มีปัญหาเรื่องอะไรคือจดให้ละเอียดเลยครับ
ครับ
จดให้เยอะให้ละเอียดเพราะว่าถ้าเกิดเราเขียนไม่ละเอียดเราเขียนคร่าวๆบางทีเราจะแก้ปัญหาผิดจุด
อืม
อืม
แล้วพอการแก้ปัญหาผิดจุดเนี่ยมันทำให้เราเหมือนไม่มีทางออกนะครับ
อืม
บางครั้งเนี่ยเวลาที่เราเขียนไปเรื่อยๆเนี่ยจากเดิมที่เราคิดว่ามันไม่มีทางออกเลยอ้าวจริงๆมันอาจจะมีนะ
ค่ะ
มันอาจจะมีก็ได้
ครับ
ค่ะ
อย่างเช่นเรามีคนบอกเนี่ยเครียดโดนหัวหน้างานด่าไม่รู้ทำไงหัวหน้าก็ไม่เปลี่ยน
<chuckles> ครับ
แต่ต้องดูว่าด่าเพราะอะไร
ครับ
เพราะไปทำงานสาย1เดือนทำงานสาย5วัน10วันอย่างเงี้ย
เออครับเออ
เอาก็ไม่ด่าก็แปลกแล้วมั้ย
ใช่ๆ
อันนั้นลองแก้ซิว่าเราทำยังไงบางคนบอกบ้านไกลมันแก้บ้านไกลไม่ได้งั้นเปลี่ยนตารางชีวิตได้ไหมอย่างเงี้ยค่อยๆหาสาเหตุอย่างเงี้ย
<chuckles>
ค่ะ
บางทีเราแก้สาเหตุไปแล้วมันอาจจะเป็นอุปนิสัยคนอื่นวิธีการรับมือเขาเราแก้ได้ไหมอย่างเช่นถ้าเกิดของเดิมเราใช้วิธีนี้รับมือแล้วมันไม่
ครับ
work กลายเป็นเถียงกันไปเถียงกันมาไม่จบ
ครับ ครับ
เรามีวิธีการรับมือยังไงบ้างมีการแบบ เราสื่อสารกับเขาในรูปแบบทางการมากขึ้นไหม
ครับ
น้อยลงไหม มีการสื่อสารตรงประเด็นมากขึ้นได้ไหมเหล่านี้ค่อยๆแก้ไปนะครับแต่ว่าถ้านึกไม่ออกจริงๆแก้ไม่ได้จริงๆเนี่ยแต่ส่วนใหญ่จะมีทางออก
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดแก้ไม่ได้จริงๆอย่าลืมปรึกษาคนอื่น
ครับ
เพราะบางทีเราคิดอยู่คนเดียวบางทีมันนึกวิธีไม่ออก
อืม
มันวนอยู่ในอ่าง
ค่ะ
ใช
ของเรานะครั่บอืม
อ๋อค่ะ
แต่ว่าเราก็ต้องเลือกคนปรึกษาด้วยนะครับเพราะว่าไปปรึกษาใครก็ไม่รู้เนี่ยบางทีมันเรื่องมันแย่กว่าเดิม
<chuckles>
ไปเล่าให้คนที่ทำงานฟังเธอหัวหน้าเป็นอย่างนี้ปรากฏเขามีชื่อเล่นว่างูเห่า เป็นนางจงนางงูเห่าอย่างเงี้ยเขา
<laughs>
ค่ะ
ก็มาฉกเราทีหลังมาแทงข้างหลังเราก็เสร็จแล้วก็จะคุยกับคนที่เราไว้ใจได้ด้วยถ้าไม่รู้คุยกับใครไปหาคุณหมอได้
ค่ะ อาคุณหมอรับปรึกษาแน่นอน
ใช่แล้ว
แล้วถ้าสมมุติว่าคุณหมอบอกว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องของการเครียดที่ทำงานจากคนรอบตัวจากว่าหัวหน้างานอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีบางคนค่ะอย่างเพื่อนต่านเนี้ยเขาเครียดจากการที่เขาคาดหวังในความประสบความสำเร็จเนี่ยสูง สูงจนแบบว่าเก็บมาเป็นความเครียดแล้วก็เป็นแรงผลักดันตัวเองอะแหละแต่ว่ามันเครียดเกินไป
อา อา
อันเนี้ยมันจะต้องแก้ที่ตรงไหนคะเพราะมันเกิดขึ้นจากตัวเองเลย
อา อันนี้ก็เป็นยกตัวอย่างที่ดีอันหนึ่งก็คือการที่บางทีความเครียดมันไม่ได้เกิดจากเราแย่นะแต่มันเกิดเราอยากให้เราได้ดีอะอยากให้มันดีขึ้นอันนี้มันก็เป็นความคาดหวังที่เกิดกับตัวเราทีนี้มันก็มีอยู่หลายวิธีนะครับแต่ว่าอาจจะต้องลองกลับมาทบทวนก่อนว่าบางทีการที่เราอยากให้มันดีถึงจุดหนึ่งเนี่ยบางทีกว่าจะไปถึงจากนี่จนไปถึงสุขุมวิทอย่างเงี้ย
อา
เราค่อยๆขับค่อยๆเดินทางได้ไหมมันมีหลายเส้นทางอะแทนที่จะแบบหายแวบ เหมือนแบบใช้พลังจิตแล้วหายตัววาบเป็นเหมือนในหนังเลย
มันทำไม่ได้
อาครับ
มันทำไม่ได้
อืม
อืมเออ
ดังนั้นมันก็ต้องมีการวางแผนมีการเดินทางอุ๊ยอย่าว่าแต่จากนี้ไปอีกที่หนึ่งจากตรงเนี้ยไปบ้านข้างๆอย่างเงี้ย
เออ
จากนี้ไปหา ลงไปอีกชั้นข้างล่างอย่างเงี้ยเรายังต้องมีการเดินทางเลยใช่ไหมครับระหว่างเดินทางเราซอยเป้าหมายให้เป็นเป้าหมายย่อยมากขึ้น แล้วเราให้เราชื่นชมตัวเองรู้จักที่มีความสุขกับเป้าที่มันผ่านไปในแต่ละขั้นตอนเนี้ยความเครียดมันก็จะลดลง พอไม่งั้นมันก็จะแบบยิ่งตั้งเป้าหมายไกลแล้วไม่มีการชื่นชมตัวเองไม่มีการทบทวนอย่างเงี้ยมันยิ่งเหนื่อย
อา
อ๋อแล้วความเครียดก็เกิดขึ้นกับตนเองนั่นเองโอ้งั้นแก้ไม่ยาก
ถูกต้อง
อันนั้นเป็นความเขาเรียกนะคาดหวังเพื่อจะแบบก้าวไปข้างหน้าแล้วให้สูงสุดนะครับ
ใช่แล้วก็เราก็เครียดเองไงคะอืม
แล้วแบบมีแบบคาดแบบว่าเขาเรียกอะไรนะเกิดความซึมเศร้าคือแบบบางทีเจอในเรื่องของความเศร้าเกิดการสูญเสียอย่างงี้นะครับคุณหมออันนี้มันจะต่างกับน้องโบตั๋นนะครับ
อา คือจริงๆก็ต้องบอกว่าบางทีมันก็มาเป็นความผิดหวังหรือว่าความเสียใจใช่ไหมครับ
ความผิดหวังใช่ครับอืมเราจะแก้กันยังไงอะครับ
แต่ อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่มนุษย์หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของการสูญเสียบางทีมันก็เป็นสิ่งที่ธรรมชาติที่ต้องเจอ
ครับ
แต่อย่างแรกนะถ้าเราเสียใจเนี่ยก็คือยอมเปิดโอกาสให้ตัวเองเสียใจก่อน
ครับ
หลายๆคนเนี่ยมีปัญหาคือเรามีเสียใจแล้วเราไม่ยอมให้ตัวเองเสียใจอะฉันต้องเข้มแข็งฉันต้องไม่เป็นไรฉันต้องไม่ร้องไห้อันเนี้ยยิ่งแย่
อืม <chuckles> ครับๆ
คือคนเข้มแข็งไม่ใช่คนไม่ร้องไห้นะ
อืม
คนเข้มแข็งไม่ใช่คนไม่เสียใจ
ครับ
คนเข้มแข็งเนี่ยคือคนที่ยอมรับว่าตัวเองมีปัญหาแล้วดูแลตัวเองให้ผ่านไปให้ได้ต่างหากดังนั้นอารมณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะอะไรก็ตามอย่างที่บอกไปความเครียดมันก็เป็นอารมณ์ปกติของมนุษย์
ครับ
เราเครียดได้เราเหนื่อยได้เราก็แค่ยอมรับมันว่าเออฉันมีปัญหาอยู่แต่เมื่อมีปัญหาเราหาทางแก้ยังไงให้มันผ่านไปด้วยดีไม่ใช่ว่าพอเราผิดหวังเราไปทำร้ายตัวเองไปใช้ยาเสพติด
ครับ
ไปทะเลาะกับคนอื่นไอ้อย่างเงี้ยคือเสียใจแล้วมันไปกันใหญ่ ผิดหวังแล้วมันมีปัญหา
บางทีดื่มเหล้าด้วยแต่ดื่มเหล้าเพื่อให้ลืมความเศร้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ อา ซึ่งพวกเนี้ยมัน เขาต้องบอกกันกินเหล้ามันไม่เคยทำให้ใครลืมนอกจากสมองเสื่อม
อ๋อ <chuckles>
เนาะ มันทำให้มันเหมือนกันดึงความสุขล่วงหน้ามาใช้อะครับดังนั้น
ครับ
ค่ะ
มันเหมือนตอนที่กินเหล้ามันก็จะลืมๆไปเพราะเมาแต่พอฟื้นแล้วความเศร้าจะหนักขึ้น
อ๋อ
นะครับ ดังนั้นถ้าเรามีปัญหาปุ๊บเนี่ยอย่าเพิ่งรู้สึกแย่ที่ตัวเองรู้สึกแย่นะครับ
ครับ
เราจะทำอะไรหลังจากนั้นคือ ความแตกต่างระหว่างบุคคลอันเนี้ยถ้าเรารู้สึกว่าเราแย่แล้วเราหาทางดูแลตัวเองจัดการปัญหาที่ดีอย่างเงี้ยปัญหาความเครียดก็จะถูกแก้ไขได้
ครับ
เมื่อกี้ที่คุณหมอบอกว่าถ้าสมมติว่าเราจัดการความเครียดของตัวเองไม่ได้ก็ต้องไปปรึกษาเพื่อนหรือปรึกษาคุณหมอทีนี้เราจะรู้ได้ไงคะว่าเอ้ยจุดเนี้ยเราจัดการไม่ได้แล้วอะเราจะรู้ตัวได้ยังไง
ก็ลองซื่อสัตย์กับตัวเองดูครับเพราะว่า <laughs> บางทีเราอะจริงๆลึกๆก็จะรู้ว่าเอ๊ะมันแก้ได้ไม่ได้แก้ยากไม่ยากบางทีมันไม่ใช่แก้ไม่ได้เลยมันแก้ได้แต่ว่าอุปสรรคเอ๊ะมันดูยากจังมันดูแบบหรือบางทีถ้ารู้สึกว่าหาความช่วยเหลือแล้วมันง่ายขึ้นหมอขอความช่วยเหลือดีกว่าบางทีชีวิตไม่ต้องยากขนาดไม่ต้องฝึกตัวเองให้มันยากตลอดเวลาก็ได้อะ
ครับ เออ เออไม่ต้องอดทนกับความเครียด
ค่ะค่ะ
ไม่ต้องอดทนหนักทุกเรื่องอดทนประมาณหนึ่งหาทางช่วยให้มันเดินหน้าต่อไปต้องไปทำมาหากินต่อ
แล้วนะครับ <chuckles>
อื
นะครับ
เออ
ม
พอฟังแล้วก็แบบว่ามีความรู้สึกมันคุณหมอนี่แก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างเลยเนาะทั้งเรื่องความเครียดด้วยนะครับ
ค่ะ ได้ทุกอย่างค่ะ อาค่ะคุณหมอถึงตรงนี้แล้วอยากจะให้คุณหมอแนะนำเรื่องของการผ่อนคลายจิตใจนิดหนึ่งเพราะว่าฟังแล้วเนี่ยมันเครียดมันเครียดมากจริงๆเรื่องของความเครียดอะ
อืม มันน่าจะมีวิธีผ่อนคลายได้หลายๆวิธีด้วย
มันยาก
อ่า
นะครับ
อ่า
ใช่ๆ
เออ
ดังนั้นถ้าเราเจอความเครียดแล้วเนี่ยเราหาสาเหตุเราทำความเข้าใจตัวเองจดบันทึกอะไรแล้วแก้ปัญหาปรึกษาอะไรแล้วแล้วผ่อนคลายเนี่ยก็เป็นตัว กลไกสำคัญมากๆเลยที่เราจะผ่านความเครียดไปได้นะครับเพราะว่าระหว่างที่เราจะต้องทำยังไงให้ฮอร์โมนความเครียดมันกลับไปเข้าที่เดิมให้มันน้อยลงนะครับดังนั้นระหว่างนี้ก็ต้องรู้จักการผ่อนคลายให้เป็นการผ่อนคลายให้เป็นเนี่ยอย่างแรกคือไม่ใช่การใช้สารเสพติด
ครับ อืม
อย่างที่เราคุยกันไปแล้วบางทีมันเหมือนกู้หนี้นอกระบบมาใช้อะกู้ความสุขนอกระบบมาใช้
โอ้โฮ
พอจากนั้นมันจะต้องจ่ายแพงดอกมันแพงนะครับคือความเศร้ามันจะแย่ลงความเครียดมันจะแย่ลงดังนั้นอย่าใช้สารเสพติดทุกตัวไม่ว่าตัวไหนก็ตามนะครับอย่างที่สองเนี่ยสิ่งที่ควรจะผ่อนคลายก็คือลองทบทวนดูก่อนว่าตัวเองตอนนี้ได้มีการพักผ่อนคือการนอนหลับกลางคืนเนี่ย
อา ครับ อืม
พอหรือเปล่าก่อนที่เราจะคิดว่าเราจะต้องไปพักผ่อนที่มาลดีฟหรือไปที่นครนายก
<chuckles> เออ
ไม่มีเวลา
ไปจังหวัดภูเก็ตไปไหน
ครับ
<chuckles> ค่ะ
นอนให้พอก่อนด่านแรกอยู่ที่บ้านนอนให้พอก่อนบางคนไม่ได้หลับได้นอนเลยพักผ่อนให้พอพักผ่อนให้ดี
ค่ะ
นะครับคือพักผ่อนให้ดีคือแทนที่เราจะแบบ นอนหลับให้สบายบางคนเนี่ยไปเปิดมือถือเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เบียดเบียนการพักผ่อน
ค่ะ
หรือบางทีพอหลังเลิกงานก็บางทีมีคนโทรอะไรกันมาตลอดเวลาทั้งที่มันไม่จำเป็นนะ
ค่ะ
บางทีก็ต้องรู้จักห้ามใจในการปิดมือถือในช่วงที่เราจะนอนเพื่อให้การพักผ่อนเนี่ยมันได้เต็มที่ต้องท่องเลยว่าบริษัทไหนเนี่ยเราปิดมือถือถ้าเราไม่ได้อยู่เวรนะครับแล้วเราปิดมือถือไม่ได้บริษัทไม่มีปัญหานะ ดังนั้น
<laughs>
อาจจะไม่บริษัทมีปัญหาตัวเราก็มีปัญหาดังนั้น
ใช่ครับเออ
ก็ต้องแบ่งจัดการพักผ่อนให้พอเพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยมันชีวิตมันพักไม่พอปุ๊บความผ่อนคลายมันไม่เกิดแล้วก็ จะวางแผนไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ยทำได้เลยที่เราชอบแต่ต้องเหลือเวลาในการพักเพราะว่าบางคนไปเที่ยวทีอยากให้คุ้ม
เออ
เที่ยวไปแบบหยุดปุ๊บไปขึ้นเครื่องปั๊บลงเครื่องปุ๊บทำงานต่อเลยนี่ไม่ได้พักมันเหนื่อยดังนั้นแบ่งเวลาพักผ่อนให้เป็นแล้วก็ดูแลสุขภาพให้ดีการกินอาหารเนี่ยกินให้ดีครับเพราะว่าบางทีเนี่ยบางคนกินแบบทรมานอ่ะ วิธีเดี๋ยวนี้มันมีวิธีคุมอาหารหลายอย่างแต่บางทีการคุมมากๆก็เกิดความเครียดนะกินให้ครบมื้อกินให้ครบหมู่ก่อนอย่างเงี้ยก็อาจจะช่วยได้นะครับ
คือคุณหมอนั่นหมายความว่าคุณหมอจะพูดว่าการใช้ชีวิตอย่างสมดุล
อ่า
มันก็คือจะเป็นวิธีการผ่อนคลายจิตใจเรานั่นเอง
นั่นเบื้องต้นก่อน แล้วหลังจากนั้นพอเราทำได้เราค่อยไปหาอะไรที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาเป็นตัวเสริมที่เราชอบอะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่บนความปลอดภัย
อ๋อ
นะครับ
ดีมากอะ
เท่ากับเราต้องเริ่มต้นเรื่องการนอนก่อนเลยนะน้องโบตัน
ใช่เออสมดุลทุกอย่างในชีวิตให้คุณหมอทิ้งท้ายนิดนึงค่ะฝากว่าใครที่ยังไม่เครียดคุณโชคดีไปถ้าเกิดคนที่เครียดแล้วทำยังไงแล้วก็วิธีป้องกันไม่ให้เครียด
โอเคฝากถึงท่านผู้ชมแล้วกันนะครับว่าฟังถึงตอนนี้แล้วไม่ต้องกลัวการที่จะเกิดความเครียดนะครับเพราะว่าความเครียดมันคือส่วนหนึ่งของมนุษย์ปกตินะครับแต่ว่าถ้าเราเครียดอย่างคุมได้เครียดพอประมาณอาจจะเป็นการเครียดให้เราพัฒนาดีขึ้นแต่ถ้าเกิดเครียดมากไปต้องสังเกตและต้องดูแลตัวเองให้ดีเมื่อเราจัดการความเครียดได้เราก็จะเป็นคนที่มีความสุขขึ้นนะครับ
นะคะคุณผู้ชมความเครียดมีนิดนึงก็กำลังดีเป็นแรงผลักดันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเครียดมากเกินไปอันนี้ส่งผลกระทบทั้งจิตใจแล้วก็เรื่องของสุขภาพกายด้วยนะคะยังไงก็มาดูแลจัดการความเครียดกันนะคะขอบคุณคุณหมอมากนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณหมอครับคุณหมอครับ ความเครียดเป็นสภาวะอารมณ์ของคนนะครับที่ต้องเจอกับปัญหาต่างๆทำให้เกิดความไม่สบายใจวิตกกังวลรู้สึกกดดันคนเรามักจะแสดงปฏิกิริยาตอบสนองต่อความเครียดไม่เหมือนกันนะครับเราจึงต้องมีวิธีจัดการนะครับและรับมือกับความเครียดโดยเราสรุปเทคนิคเพื่อลดความเครียดที่ได้เรียนรู้จากคุณหมอมีดังนี้นะครับ หาสาเหตุและเรียบเรียงปัญหาความเครียดผ่านการเขียนหรือจดลงกระดาษเปิดใจปรึกษาผู้อื่นนะครับที่เราไว้ใจได้หรือปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก็ได้ครับยอมรับและเปิดโอกาสให้ตัวเองเสียใจผิดหวังยอมรับอารมณ์ทุกอารมณ์ของตนเองเพื่อหาทางแก้ไขครับ ฝึกผ่อนคลายจิตใจนะครับพักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารที่มีประโยชน์อย่างเพียงพอซึ่งอาจจะช่วยให้ทำให้เราสมองเนี่ยปลอดโปร่งและอาจทำให้เรานะครับกลับมาแก้ไขปัญหาเรื่องเครียดๆที่ค้างคาได้ด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเทคนิคลดความเครียดแบบง่ายๆครับที่สามารถทำได้ด้วยตัวเองเพื่อช่วยให้คุณผู้ชมพร้อมรับมือกับความเครียดได้มากขึ้นและลองไปปรับใช้ดูนะครับ
ร่วมบอกร่วมแชร์สิ่งดีๆ โซนสุขภาพดี ที่ H-Zone H-Zone โซนสุขภาพดี